วิธีจับผ้าบนหุ่น การจับผ้าบนหุ่นเป็นชุดสวยๆ ก่อนอื่นเราจะต้องมีหุ่นผ้า เข็มหมุด และผ้าผืนใหญ่นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ลองฝึก ลองทำ สนุกสนุกนะคะ การจับผ้าบนหุ่นนี้เป็นการทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ ที่เราจะจินตนาการทำชุดให้เหมือนเป็นชุดจริงนะคะ การจับผ้าตัวนี้ เราสามารถที่จะจับโชว์บนหุ่น โดยการโชว์เนื้อผ้า เพื่อที่จะนำเสนอลูกค้า หรือสามารถทำเป็นชุดจริงนะคะ เราจะจับผ้าตามแบบที่มีอยู่ หรือว่าเราจะทำตามใจเราได้เลย โดยที่ยังไม่มีแบบนะคะ ส่วนตัวแล้วที่ทำณตอนนี้คือไม่ได้มีแบบค่ะ จับไปเรื่อยๆ คิดไปเรื่อยๆ ว่าจะทำยังไงให้เป็นชุดที่เราคิดว่าสวย นั่นคือการจินตนาการของเราณตอนนั้นนะคะ ชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวดัดแปลงเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นแบบไหน เราจับถ่วงด้านข้างให้ดูเก๋ๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ชุดใหม่ อีกหนึ่งชุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ชุดสวยๆทั้งสามแบบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Krittiya ด้วยนะคะ หรือท่านใดมีคอมเมนต์ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ